คนที่มาร่วมประชุม ประมาณ 3,000 คน 3,000 คนเศษ สิ่งหนึ่งที่พวกเราอยากเรียนรู้อยากฟังกระจายอำนาจนะครับหรือการถ่ายโอนของพวกเรา ผมเชื่อ คนที่มาร่วมประชุม ประมาณ 3,000 คน 3,000 คนเศษ สิ่งหนึ่งที่พวกเราอยากเรียนรู้อยากฟังกระจายอำนาจนะครับหรือการถ่ายโอนของพวกเรา ผมเชื่อ ที่พวกเราทั้งประมาณ 3,000 ชีวิตได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับจัดประชุมวิชาการประจำปีของพวกเรา มีการประกวดมีการให้รางวัลและก็มีการรับความรู้ในเรื่องของการกระจายอำนาจ
สถานการละเล่นของสามผีนะคะว่าจะเป็นผีตาโขนของอำเภอด่านซ้าย ผีขนน้ำของอำเภอเชียงคานและผีงูเต้า
สาธารณสุขและทีมสหวิชาชีพค่ะ
ค่ะและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธาน เลยที่ผสมผสานการละเล่นของสามผีนะคะว่าจะเป็นผีตาโขนของอำเภอด่านซ้าย ผีขนน้ำของอำเภอเชียงคานและผีงูเต้าการแสดงประมาณ 7 นาทีก็เป็นภาพที่น่าประทับใจนะคะคุณหญิงคะ
ผ่านภารกิจให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด โครงการประชุมวิชาการ
เรามีการประกวดมีการให้รางวัลและก็มีการรับความรู้ในเรื่องของการกระจายอำนาจ ที่พวกเราทั้งประมาณ 3,000 ชีวิตได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณท่านคณะวิทยากรที่เดินทางให้มา
และส่วนท้องถิ่นนะคะที่จะขับเคลื่อนงานระบบสุขภาพปฐมภูมินะคะให้มีความก้าวหน้าและมีต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะ บนเวทีเพื่อที่จะเข้าสู่ช่วงสำคัญของการเปิดการประชุม
นี่เป็นสัญลักษณ์ของการเกิดกันในระดับภาคชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยปี 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก้าวสู่ระบบ ค่ะสำหรับโดยใช้กลไก
ปัจจุบัน ในการถูกสำนึกที่เป็นประชาที่รักที่แท้ของเราชาวบลเบอร์
UCC Pair ค่ะ
คนที่มีไม่มีกำลังใจต่างๆเขาก็เป็นตัวแทนเราไปให้กำลังใจคนต่างๆจนเราได้รับโล่ระดับประเทศเรื่องวัคซีนไก่เราฉีดวัคซีนเรื่องของ ดูแลทุกอย่าง ส่วน คนเป็นพัฒนาการเด็กครับพัฒนาการเด็กตั้งแต่กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่อะไรต่างๆเขาเลยเล่นครับ
ผมนายแพทย์ชาญชัยบุญอยู่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย ขออนุญาต นำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง ที่มีการนำเสนอข่าวทางสื่อมวลชน ว่าท่านรองนายกอนุทินไม่ได้มางานประชุมวิชาการ ภาคอีสานวันนี้ที่สถาบันราชภัฏเลย จึงเป็นการ จัดโดยทางชมรมสาธารณสุขอำเภอ ภาคอีสานแล้วก็ร่วมกันทั้ง4เขต 7 8 9 10ส่วนเรื่องการเชิญ อาจจะมีข่าวคลาดเคลื่อน ว่าเชิญท่านรองนายกมาขออนุญาตให้ทางประธานชมรมได้ชี้แจง
สิทธิชัยกัลยาสนธิครับประธานชมรมสาธารณสุข แห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับก็ขออนุญาตที่จะชี้แจงอย่างนี้ครับว่าจริงแล้วในการจัดประชุมวิชาการของภาคอีสานนี่ในเบื้องต้นนี่เราก็มีความตั้งใจครับว่าจะเชิญท่านรองนายก รัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่าน ก็ทีนี้มาคิดกันว่าท่านคงมีภารกิจงานค่อนข้างรัดตัวก็เลยได้เปลี่ยนแผนครับ ก็ได้เรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นประธานและก็ได้ทราบว่าท่านปลัดท่านก็มีติดราชการท่านก็มอบท่านผู้ตรวจนะครับแล้วก็ท่านผู้ตรวจก็ได้มอบท่านสาธารณสุขนิเทศของเขต8ครับก็เป็นไปตามนั้นครับก็ไม่ได้เป็นตามข่าวที่ได้ออกไปครับผมครับ